บริการรับส่งฟรีทำดีเพื่อพ่อครับฝนตกแดดออกพวกเราก็มา 19 กรกฎาคมจุดสน.พระราชวังครับ ทำดีเพื่อพ่อครับ เจอพวกเราเรียกใช้บริการได้นะครับ จิตอาสาตัวน้อยครับน้องน้ำของเราคนสวยค่ะ ชูนิ้วสู้ตายค่ะหน่อย
หนูเห็นเปิดอยู่
เดี๋ยวพี่พันธุ์มาค่ะ จุดสน.พระราชวังเวลา 18:25 น.ครับฝนตกแดดออกพวกเราก็บอกรัก มาแล้วค่ะ
เปิดหลังรถอะ แล้วทำไมเปิดหลังรถ
หลบรถก่อนหลบรถก่อน
แล้วทำไมเปิดหลังรถ
ลงสตาร์ทอยู่ลงสตาร์ทอยู่สวัสดีครับ
มีขบวนเสด็จนะ ลงมาแล้วแม่เหรอ
ตกแล้วฝนตกแล้ว เจอผมเรียกใช้บริการได้นะครับจุดสน.พระราชวัง บริการรับส่งฟรีทำดีเพื่อพ่อครับ ฝนตกแดดออกพวกเราก็มานะครับ คือตรงนี้จ้า บริการรับส่งฟรีทำดีเพื่อพ่อใครทำใครได้ครับ ทำด้วยใจครับ 19 กรกฎาคม 2560